สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงภาพรวมนะครับประจำปี 2569 นะครับของ
ราศีกันย์
ผมจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมด 12 ใบนะครับ ขอให้ทุกท่านนะตั้งจิตตั้งใจนะระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยเจ้านะครับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาประสิทธินะครับให้เปิดดวงนะเปิดชะตาเพื่อที่จะดูดวงทำนายไทยทักเส้นชะตาชีวิตของทุกท่านในปี 2569 นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเป็นตำแหน่งของราศีเมษนะครับไพ่ขึ้นเป็น 5 เหรียญ ไพ่ตำแหน่งที่2นะครับ ประจำราศี พฤษภ ไพ่ขึ้นเป็น เด็กถือเหรียญ ไพ่ตำแหน่งที่3นะครับเป็นตำแหน่งของชาวราศีเมถุน ไพ่ขึ้นเป็น 6 เหรียญ ไพ่ตำแหน่งที่4นะครับ ประจำราศีกรกฎไพ่ขึ้นเป็น 1 ถ้วย ไพ่ตำแหน่งที่5นะครับ ตำแหน่งราศีสิงห์ ไพ่ขึ้นเป็น 7 เหรียญ ไพ่ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งราศี กันย์ ไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือเหรียญ ไพ่ตำแหน่งที่7นะครับประจำราศีตุลไพ่ขึ้นเป็น8 เหรียญ ไพ่ตำแหน่งที่8นะครับประจำราศีพิจิก ไพ่ขึ้นเป็น 6 ถ้วยตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งราศีธนู ไพ่ขึ้นเป็น 8 ดาบ ไพ่ตำแหน่งที่10นะครับประจำราศีมังกร ไพ่ขึ้นเป็น 10 ถ้วย ไพ่ตำแหน่งที่11นะครับประจำราศีกุมไพ่ขึ้นเป็น The Moon และไพ่ใบสุดท้ายใบที่12ตำแหน่งที่12นะครับประจำราศี มีน ไพ่ขึ้นเป็น 2 ไม้ ราศีกันย์ในปี 2569 นะครับ โดดเด่นมาแรงนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีกันย์นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนะต้องบอกนี่นะเพราะว่าชาวราศีกันย์ไปขึ้นเป็นราชาถือเหรียญในเดือนมกราคมเนี่ยมีความ ได้รับโอกาสนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่กำลังหางานนะเมื่อคุณมาสมัครงานในช่วงต้นปีในช่วงตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ยยาวไปถึงมกรากุมภามีนาเนี่ยจะได้การสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะแล้วก็โอกาสดีๆการสมัครงานก็จะได้งานหรือใครสมัครงานไว้แล้วรอผลรอประกาศอะไรต่างๆในช่วง3เดือนนี้มันจะมีผลประกาศที่ดีหรือได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เองหรือคนที่ทำงานประจำข้าราชการมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ได้รับโปรเจกต์ใหม่นะแล้วก็มันเหมือนได้รับการกระทำได้รับความเชื่อมั่นจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเดือน1เดือนมกราเดือนกุมภาเนี่ยที่จะทำด้วยความเต็มที่ต้องทำด้วยความเต็มที่นะเพราะเหมือนได้รับมอบหมายมาแล้วเนี่ยมันต้องทำด้วยความตั้งใจเลยแหละนะครับแต่ก็ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็ไม่มีงานไหนไม่เหนื่อยหรอกมันเหนื่อยทุกงานอยู่แล้วนะครับแต่ก็ทำแล้วคุ้มค่าเนี่ยอันนี้สำคัญกว่าทำแล้วมันทำให้เกิดความ ได้รับโอกาสซึ่งโอกาสเนี่ยมันจะมา หลังปลายปีนะเดือน มกรานะครับเดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือนกรกฎานี่ไพ่ขึ้นเป็น2ไม้นะโอกาสต่างๆมันเปิดมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งต่างๆในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือน7เป็นต้นไปนะครับโอกาสต่างๆที่คุณทำหรือคุณสรรสร้างมันจะเปิดโอกาสให้คุณเกิดความสำเร็จหรือคนที่ทำงาน เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยด้วยความเต็มที่นะครับในเรื่องธุรกิจในช่วงต้นปีมกรา เป็นต้นไปเนี่ยไพ่ขึ้นราชาถือเหรียญเนี่ยคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำให้เต็มที่นะครับจะได้รับโอกาสดีๆหรือการไปเซ็นสัญญากับผู้หลักผู้ใหญ่เซ็นสัญญาอะไรก็ตามเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเกี่ยวกับโอกาสมันจะเริ่มมีเข้ามาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับซึ่งมันจะโดดเด่นที่สุดคือช่วงมกราคมกุมภามีนานั่นเองสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับและโอกาสที่มันจะเปิดโอกาสที่จะได้ทำหรือคุณจะคิดว่าเฮ้ยในช่วงปี 2569 เนี่ยจะลงทุนอะไรใหม่ๆดีไหมมันมีโอกาสเดือน7นี่ไพ่ขึ้น2ไม้นะครับการมองหาช่องทางลู่ทางต่างๆสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆได้นะครับแต่ต้องเลือกต้องดูต้องศึกษาให้พร้อมไม่ใช่ว่าทำอะไรตามใจไพ่ขึ้นมูลนะในช่วงเดือน6เนี่ยมันมีความสับสนวุ่นวายเยอะว่าจะลงทุนดีไม่ลงทุนดี คิดจะทำนู่นคิดจะทำนี่มันมีความ คิดเยอะทำเยอะนะครับบางทีก็ต้องดูตามศักยภาพของตัวคุณด้วยถามว่าทำได้ไหมทำได้นะทำได้ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นแต่ก็คิดเยอะมากไปสุดท้ายมันไม่ได้ทำมากกว่าอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ที่เหลือไปคือในเรื่องของความรักนะครับคือความรักถามว่าโดดเด่นไหมมันไม่ถึงขั้นโดดเด่นนะแต่เป็นเรื่องของการที่แอบส่องแอบดูคนโสดคือแอบส่องแอบดูนะตลอดครึ่งปีเลยตลอดครึ่งปีเลยส่องทั้งแฟนเก่าเนี่ยนะช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนามีการส่องคนรักเก่าส่องคนนู้นส่องคนนี้ไปหมดอ่ะ มันเหมือนใจตัวคุณมันก็อยากจะมีใครสักคนนะให้หัวใจมันพองโตมีความสุขแต่มีความสับสนวุ่นวายกับความรู้สึกตัวเองอยู่นะมันเหมือนว่า ในช่วงปี 2569 นะมันก็เป็นปีที่นิ่งเฉยเป็นปีแห่งการที่ อยู่ไปก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากมายก็ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้หวือหวาในเรื่องของความรักมากนักส่วนคนมีคู่นะครับสำคัญเลยคือเรื่องของความรู้สึกที่มันเหมือนมีความจืดชืด ในความรักอยู่บ้างนะมันเป็นเหมือนความนิ่งเฉยเมินเฉยมันเหมือนเน้นเป็นเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าต่างฝ่ายต่างทำงานต่างฝ่ายขยันขันแข็งสร้าง ในเรื่องของความมั่นคงในความรักมากกว่าที่จะมาเติมเต็มเติมความหวานก็อยากให้ความรักมันโดดเด่นดีขึ้นก็เติมความหวานกันซะหน่อยตั้งแต่ต้นปีเลยนะ มันเหมือนมีความโหยหานะตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนามีความโหยหาว่าอยากจะ ให้ความสัมพันธ์มันมีความหวานชื่นมีความสุขมากขึ้นนึกถึงเรื่องเก่าๆเนี่ยมาไพ่ขึ้น6ถ้วยเนี่ย คิดแต่เรื่องเก่าๆคิดแต่เรื่องของเคยมีความรักหวานชื่นชื่นมื่นแบบนั้นเคยไปเที่ยวที่นู่นเคยไปเที่ยวที่นี่เห็นเรื่องนี้เห็นภาพเก่ารูปเก่ามันทำให้นึกถึงมันมีความหวนนึกถึงเรื่องเดิมๆมันเลยทำให้เกิดความทุกข์ได้เหมือนกันนะในเรื่องของความรักคนมีคู่ก็เป็นไปได้นะก็สร้างความหวานเอาไว้บ้างสร้างความสุขไว้บ้างจีบกันบ้างก็ได้ถึงแม้จะเป็นคู่แล้วก็มันเหมือนแบบมันก็ต้องสร้างเติมเต็มความรู้สึกให้กันและกันนะดีที่สุดนะจะได้ไม่ถึงขั้นเป็นปัญหาแต่มันเป็นการเติมเต็มความรู้สึกดีๆมากกว่านะครับ ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภในชาวราศี กันย์เนี่ย ไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วยนะ1ถ้วยที่จะมาในช่วงปลายปีนะช่วงปลายปีคือโชคลาภมาพร้อมกับการทำบุญก่อนนะทำบุญต้นปีนะการทำงานการลงไปโรงแรมการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะและมันจะมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับในเรื่องของโชคลาภจะมีพลังงานที่ดีมีพลังงานที่เข้ามาเกิดจากการทำบุญในช่วงปลายปีของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้น6เหรียญนะ ในช่วงเดือน10นะเดือนตุลาคมเนี่ยนะไพ่ขึ้นการให้ทานแล้วมันจะเกิดทรัพย์หรือคุณมีโอกาสได้ไปทำบุญนะที่ใดสักที่หนึ่งมันเหมือนไปถ้าเอาง่ายๆไปซื้อหวยที่วัดอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะ ได้รับ โชคลาภสูง นะในเรื่องของการสร้างโอกาสสร้างโชคลาภก็ต้องเกิดจากการทำก่อนทำแล้วมันเกิดโชคเกิดลาภนั่นเองนะครับ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับราศีกันย์นะครับนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพซึ่งจะต้องระวังตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นไปตั้งแต่เดือน6เป็นต้นไป ซึ่งไพ่ขึ้นเป็นตำแหน่งของเดอะมูนเนี่ยระวังนะเรื่องของโรคเก่ากลับมาหรือโรคเกี่ยวข้องกับความคิดเยอะความคิดมากโรคประสาทโรคความเครียดต่างๆเนี่ยต้องระวังนะช่วงปลายปีเป็นต้นไปซึ่งมันมาจากอะไรมาจากการทำงานเยอะเจอคนมากเจอคนนู้นเจอคนนี้มันทำให้เครียดสะสมจนเกินไปก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเหมือนกันเพราะว่ามันจะส่งผลระยะยาวของคุณหากคุณไม่ดูแลสภาวะทั้งกายและก็ใจให้ดีเนี่ยนะพอเป็นอะไรขึ้นมาแล้วมันรักษายาวๆเหมือนกันบางที คิดเครียดมากไปมันก็มีผลต่อการทำงานงานก็ทำไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเอาเวลาไหนจะไปหาเงินอีกใช่ไหมนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่เนิ่นๆแต่ต้นปีดีที่สุดนะครับสุดท้ายมาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวานะมาดูคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวานะครับควรจะมูอย่างไรนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับ ดูสิไพ่ขึ้นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พยาครุฑนะครับในปี 2569 เนี่ยสักครั้งหนึ่งขอให้ไปไหว้พญาครุฑเพื่อจะหนุนนำชีวิตของตัวคุณเนี่ยให้มีความมั่นคงนะเรื่องงานเรื่องเงินให้มีความมั่งคั่งยิ่งถ้าหากใครจะไปสอบเกี่ยวข้องกับราชการนะย้ำนะเกี่ยวข้องกับราชการนะครับให้คุณนะไปขอพรกับพญาครุฑหรือในปี 2569 นะครับ คุณมีเรื่องอะไรที่เดือดร้อนเนื้อร้อนใจนะเรื่องกฎหมายเรื่องถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับอยากได้ชัยชนะนะเรื่องของเอกสารที่มันไม่ผ่านสักทีกู้บ้านกู้รถอะไรไม่ผ่านสักทีเนี่ยให้ไปขอกับ พ่อพญาครุฑนะให้ท่านนะ ช่วยเหลือนะให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาทุกคนนะครับอ่ะมาดูซิองค์ต่อมานะ จะเป็นองค์ใด ไพ่ขึ้นเป็นไพ่นางกวัก นางกวักนะคือใครที่ทำเกี่ยวกับการทำธุรกิจส่วนตัวการค้าขายหรือใครทำงานธุรกิจเสริมเกี่ยวกับการค้าขายนะให้มี แม่นางกวักนะเพื่อที่จะกวักเงินทองเข้ามานะให้มีความไหลมาเทมาในเรื่องของเงินนะครับใครมีร้านก็ต้องดูนะต้องดูทิศทางดูหาที่เช่าให้ดีไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปซื้อมาไว้เลยมันก็ไม่ใช่ต้องมีครูบาอาจารย์มีสถานที่นะครับต้อง มีการปลุกเสกที่ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอามาไว้เลยนะผมเคยเจอบางที่นะ มันเป็นพลังงานที่ดึงดูดพลังงานลบๆนะต้องหาสถานที่หาที่เช่าที่ดีถ้าไม่รู้จะไปเช่าที่ไหนถ้าคุณต้องการก็ปรึกษาส่วนตัวกับผมได้นะเดี๋ยวจะได้ช่วยแนะนำหลังไมค์ดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่การที่ ในเรื่องเงินทองต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าในเรื่องของธุรกิจต่างๆมีความสำเร็จนะครับมีความสมหวังนะหากคุณอยากจะได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองก็ขอให้ ทำด้วยความสุจริตทำด้วยความที่มีศีลธรรมจะหนุนนำให้คุณสำเร็จได้ทั้งนี่มาเกี่ยวกับงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวนะการที่คุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การที่คุณศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์การที่คุณเต็มที่กับการกระทำตัวคุณคุณย่อมมีความสำเร็จด้วย ตัวคุณเองดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ